กระดานฐานครับพี่ครับพี่
มีอีกไหมแค่นี้เองเหรอ ชอบมากเลยนะเนี่ยแล้วเราเนี่ยใช้บรรทุกของหนักทำมาแล้วเนี่ยเอาอยู่อะแต่ผมกลัวอย่างเดียวอะกลัวเรื่องยางเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยต้องเช็คต้องดูแลเลยเอาผมว่าไปให้พี่ส้มเขาดูดีกว่า
ใช่ใช่ได้
ไปถามพี่ส้มดีกว่าว่ามันควรจะเปลี่ยนหรือยัง
อ่า
สลับยางหรือยัง
แกเช็คเราจะได้กระจ่างว่ากี่พันโลกันแน่ที่จะเปลี่ยนยางครับ
แล้วไม่รู้เลยเหรอว่ากิโลสลับ
มันก็บางทีก็ลืมลืมมั่งอะพี่ใช้ไปเลยลืมไปเลย
แล้วถ้าเจอป้ายอย่างเงี้ยเขาเขียนว่าขับช้าๆอันตรายนี่เราควรทำไง
อ่ะ เราก็ต้องขับเร็วๆ
ทำไม
มันจะได้ไม่อันตรายเพราะเขาบอกขับช้าอันตราย
เพิ่งรู้เนี่ยเขาบอกโค้งอันตรายเราควรทำไง
เราก็ขับตรงไปเลย
แล้วถ้าเจอด่านเนี่ยเขาเขียนว่าหยุดตรวจ
อุ้ยสบายเลยเราก็ขับผ่าไปเลยเพราะเขาไม่ได้ตรวจเพราะเขาหยุดตรวจ
จอดซ้าย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปขับเอง
เฮ้ยพี่โถเชื่อดิเชื่อดิประสบการณ์
เดี๋ยวไปขับเอง โอ้โหบ้าป่ะเนี่ยขับรถมาสามสิบปี
ขับทางตรงอะนะสองปีตุ้ยฝึกยูเทิร์นมายี่แปดปี
ปังอ้าว โอ้โหจอดเลยงั้นจอดเลยถ้าอย่างนี้จอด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 เลย
โอ้โถ คลายอันตรง
ฮะ
คลายอันตรง
โค้งอันตราย แหมต้องมาต้องมาไม่มาไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้ว
เดือนที่ห้าใช่ใช่
ตั้งแต่
กันยา
กันยา
กันยาสิงหามกรา
มกรากุมภามีนามีนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเอาปฏิทินที่ไหนเนี่ย
อ้าย
ตื่นเต้นก็
ห้าเดือนแล้วห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนรถขับเป็นยังไงบ้าง
เอาตั้งแต่ออกไปเลยนะขับมาดี
ครับ
นุ่ม
ครับ
ขับสบาย
ผมจะบอกให้สิ่งที่ผมทำให้
ครับ
ดังนี้
ไหนอะ
ดังนี้ดังนี้
อ๋อ
อ๋อ
ดังนี้ ดังนี้โช้คหน้าเป็น Profender Tune Series ปรับ two way ข้างบนปรับแปดข้างล่างปรับแปดโช้คหลังครับก็เป็น Tune Series
ครับ อ่า
ข้างบนปรับแปดข้างล่างปรับแปด
อ่า
เคยปรับกันหรือยังครับ
ยังครับ
ก็ยัง
วันนั้นปรับหรือเปล่าไม่ได้ปรับ
มันไม่ได้ปรับเพราะไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
ไม่ได้ปรับครับ
ไม่ต้องปรับแล้วครับเพราะปรับให้แล้วตัวนี้ปรับ fitment โหลดจัดตรงสไตล์วัยรุ่นดูไบ
ครับ ดู
ไว
อาดูไบครับนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเล่นมุกอย่างงี้บอลมาซ้อมกับพี่แล้วใช่ไหม มาซ้อมมุกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
หน้าโหลด หนึ่งจุดห้า หลังโหลด หนึ่งจุดห้า ครับ fitment สวยๆหล่อตุ๊บๆแถมสปริงหลังตัวนี้นะครับบอกเลยว่าในประเทศไทยตัวนี้หายากมากอ้าวครับสปริงโหลดจุดห้าโดบินสันออสเตรเลียครับหายากมากนุ่มหนึบผมเรียกว่า
อ่า สปริงเนี่ยนะฮะแบบนั้นเลย อืม
สุดตาราง
นี่คือดีที่สุดแล้ว
แล้ว ใช่แล้วก็ signature จากร้านเราไปครับกันโคลงขั้นเทพทั้งหน้าหลังทางตรงรถจะนิ่ง
เบิร์บ
ทางโค้งเข้าจะคม
โอ้โห
อืม
นะครับลดอาการท้ายโยกท้ายโยนโดดนิ่งเด้งต่างๆนะครับอันนี้ขายของล้วน
นั่น
เอามันต้องมีฮะของดีเราต้องนำเหนือ
ๆ
ใช่
นะ
มีของดีไปปิดเอาไว้คนก็ไม่รู้
ถูกต้อง
ระบบเบรกจานเบรกหน้าหลังใช้เป็น
ถูก
Nexter Swift Pro ราคาไม่แพงจับต้องได้ตัวนี้สมบูรณ์แบบระยะเบรกกระชับขึ้น
ครับ เบรกจึกเบรกจึกโหแตะนี่แตะ
จึ๊ก
ปื๊ด
เป็น
ตึง
ปื๊ด
หยุดแตะเป็นหยุดอะ
ตึง ยางจัดไปครับ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ญี่ปุ่นเหนียว
อ่ะเหนียวนุ่มมากนุ่มนุ่มด้วย
เหนียวมาก
เหนียวเคี้ยวยาก
เหนียวมาก
ไม่ไม่ใช่หมากฝรั่ง
ไม่ ดูที่สักอาจารย์อะไรมาเหนียวเหลือเกิน
นะ ล้อล้อก็นาย่าเดี๋ยวผมขอดูเลขมานิดนึงใช้ไปหลายเดือนแล้ว ฮะ
เฮ้ยอะไรพี่เจออะไรพี่ตกใจอะไรเนี่ย
เพิ่งจะ สี่พันกว่าโลเองพี่ สี่พันกว่าโลเนี่ยยังไม่ต้องสลับยางถ่วงล้อ
อ้าว
อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับ เพื่อนๆบางท่านหรือหลายๆท่านที่ใช้รถเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องตรวจเช็คล้อยางที่กี่โลทำอะไรที่กี่โลนับจากวันที่เราเปลี่ยนยางไป หนึ่งหมื่น โลค่อยสลับยางเพราะว่าเวลาที่เราถอดทุกครั้งเนี่ยน็อตล้อมีการเสื่อมสภาพอาจจะต้องมีเปลี่ยนบ้างในบางตัวถ้ามีการถอดบ่อยๆนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับผมนึกว่าประมาณสักห้าพันโลหรือหกพันโลต้องสลับแล้ว
ถอดล้อสลับยางถ่วงล้อแล้วเนี่ยเราต้องตรวจเช็คในเรื่องของผ้าเบรกระยะ fitting ผ้าเบรกว่าผ้าเบรกเหลือในระยะที่ใช้งานได้อย่างปลอดภัยไหมและสัดส่วนต่างๆสายอ่อนเบรกมีรอยฉีกมีรอยปริไหมน้ำมันเบรกควรจะ flushing เปลี่ยนทุกๆ ห้าหมื่น โลในการทำต่างๆมันมีระยะทางในการทำเพื่อนๆมักจะเข้าใจว่ารถที่ไหลซ้ายไหลขวาเพราะศูนย์ล้อไม่ดีจริงๆศูนย์ล้อไม่ได้เสียเพียงแค่ว่าเวลาที่เราสลับหน้ายางจากหน้าไปหลังหน้ายางด้านหน้าจะมีการสึกหรอมากกว่าล้อหลังพอเราเปลี่ยนล้อหลังสลับเข้าไปล้อหน้ามันเรียบกว่ามันไม่กลมก็จะทำให้มุมล้อมันเปลี่ยน
อาจจะกินซ้ายบ้างกินขวาบ้าง
ใช่ครับการตั้งศูนย์ล้อก็เป็นการตั้งให้มันทำ
โอ้โห
balance ให้กับมุมล้อทำให้ยางเรากินเสมอกัน
ครับ
ครับเป็นความรู้เลยนะครับ
พี่ตุ้ยกับพี่นุ้ยมั่นใจได้เลยเมื่อมาใช้บริการที่ร้าน
เออ ฮะ
AC Power เรานะครับ
ครับ
AC Power เราเนี่ยมีครบจบเลยของเหลวของแข็งก็มีนะเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวอะไรฮะของ
แม็กไงแม็กแม็ก
อ๋
อ๋อโอ
แม็ก้
อ
ย
ของเหลวทั้งระบบน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเบรกทุกอย่างมีหมดจานเบรกผ้าเบรกมีรายการอะไรบ้าง
ครับผม
นี่
หลังคา รวมทั้งหมดเลย
รวมหมดเลย
ของมีฟองมีไหมมีฟอง
มีทองก็มีช่วงเย็นๆนี่ <laughs> ทั้งหมดนี้เรามีรันครบเลยที่ เอ ซี Power แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คนิดนึงก่อน
ครับผมสุดยอด ได้เลยพี่
แล้วเดี๋ยวต้องลองรถนิดนึงว่าขับได้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมไหมเผื่อมีอะไรที่มัน
ได้ฮะ
feel มันไม่ได้ผมจะได้ปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับนะครับ
อ่าได้นั่งรถสนุกสนุกอีกแล้วเราเฮ้ยเย
เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับช่วงลองรถครับ
้ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะพี่ต้อมนะหวาดเสียวนั่งมาแล้ว
นุ่ม เหมือนนั่งเหมือนปุยนุ่นเลยครับพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นิ่มๆสบายแบบ วี ไอ พี ครับพี่อันนี้ครับกระดานหันครับพี่ กระดานหันครับพี่ นี่กระดานหันพี่
เฮ้ยโอ้ย
นี่กระดานหันครับพี่ กระดานหันครับพี่
โอ้โหได้เป็นไงกลับมาแล้วนิ่งกลับมาแล้วนิ่ง
เชื่อไหมถ้าเป็นตั๊กบริบูรณ์นะเป็นตั๊กในบนคงท้าทายพี่เลยมีอีก
ผมนี่
เอาอีกเอาอีกเออ
ไหมเอาอีกไหมมีอีกไหมแค่นี้เองเหรอโอ้โหถ้ามันมั่นใจนะ
เออ พี่เคยขับฟอร์มูล่าวันมาเปล่าพี่
นะครับ ผมออกจากท้องแม่ครับพี่ผมคาบพวงมาลัยมาเลยพี่
คนอื่นออกจากท้องแม่ร้องแวแวพี่ส้มออกมาร้อง
เออ
อย่างนี้เลยเฮ้ยเขาโค้ง
นี
เขาของพี่
่ สุดยอด โอ้โหพอแน่นอนจริง โอ้โห ม
โอ้ยโอ้โหสี่พันโลทำออกไปศูนย์ร้อยยังตรงเป๊ะอยู่เลยพี่ นี่รู้สึกจะมีท่อ เอ ซี ด้วยเนี่ยวิ่งปู๊ดวิ่งปู๊ดเลยนะพี่ โอ้กดนี่มาเลยเนี่ยลองเบรกนะ
ลองเบรกดูได้เลยโอ้โหเป็นไง
เบรก
โอ้โอ้โอ้
แปดเก้าสิบหนึ่งร้อยผมเบรก
เฮ้ย
โค้งนี้เบาๆนะโค้งนี้อันตรายมากเลย
โอ้โห
อันตรายมากพี่โค้งเนี้ย พี่ดูขวาให้ดีพี่ พี่ดูขวาไว้พี่ พี่ดูขวาไว้พี่ดูขวาพี่พี่ดูทางขวาพี่ดูทางขวา อืมอืมโอ้ยผมนี่ใจหายวับใจสั่นหมดเลยพี่
ผมสิใจหายพี่คนขับผมคนนั่งผมนี่ก็ไม่รู้จะเอามือไหนมาเกาะอะไรแล้วแต่รถเกาะจริงๆเกาะจริงๆ
มันเกาะพี่พี่ทำรถร้านไหนมาเนี่ย
AC Power ครับ
เป่า
โค้งหน้าเป็นโค้งซ้ายหักศอกนะครับในโค้งไม่รับกลางโค้งเทออกด้วยเข้าเลยครับ
เฮ้ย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 พี่
เฮ้
ไม่ตัดใน
ย นี่
โอ๊ยโอ้โหพี่ส้ม
อืม อืม
โอ้พี่
เวลาที่เราอะตกใจที่หักหลบกระทันหันข้างหน้ารถเบรกคนส่วนใหญ่มีสองอย่างไม่เบรกก็ต้องหักหลบส่วนใหญ่เลือกหักหลบมากกว่าเบรกการหักหลบนั้นรถจะต้องไม่เสียการควบคุมผมถึงบอกว่าช่วงล่างที่ดีเนี่ยมีไว้ก่อนเมื่อยามฉุกเฉินเราได้ใช้แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำช่วงล่างเราให้สมบูรณ์เมื่อถึงยามฉุกเฉินเราไม่ได้ใช้นะปัญหาทุกปัญหามันมีคำตอบหมดอยากแก้ไขแค่บอกผมขับแล้วเรารู้สึกยังไงอธิบายให้ผมฟัง
ครับ
อ่า
มาหาพี่ส้มเดี๋ยวเขาจะนวดผ่อนคลายให้
ใช่
เดี๋ยวผมใช่ครับพี่
ไม่ใช่ พอได้มาแล้วผมรู้สึกว่าพี่เป็นคนจริงใจให้กับลูกค้า
ครับ ครับ
อืม
ดูแลทุกอย่างถึงไม่มาเปลี่ยนอะไรแต่แค่มาปรึกษาเป็นตรงนั้นตรงนี้พี่ก็ให้คำแนะนำเขา
ปรึกษาได้ ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ไม่เบื่อเลยอ่ะที่จะให้คำตอบกับคำถามแต่ละคนที่ถามมา
ไม่เบื่อเลยพูด ใช่
ครับ
มันเงาะมากเลยครับโอ้โหสุดยอดหวานนะแต่ไม่ร่อน
เงาะมากเลยครับ แต่ไม่ร่อน
ครับผม หนึบมากๆทุกอย่าง
ขับดีเหมือนเดิมขับดีเหมือนเดิม
ลงตัวหมด
ยังขับใช้งานได้ตามปกติยัง
ครับ
ขับได้เฟี้ยวเงาะเหมือนเดิม
เฟียวเงาะมากมั่นใจในการใช้รถบนท้องถนนแหละทีเนี้ย
ครับ ครับเราขอเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับที่รับปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับช่วงล่างของท่าน
ครับ
ให้เกิดความปลอดภัยขับขี่แบบมั่นใจ
จริงๆแล้วเนี่ยผมมาเลือกมาที่เนี่ยได้ความไว้วางใจครับไม่ว่าจะเป็นพี่ส้มหรือพี่ๆช่างแต่ละคนล้วนดูแลเอาใจใส่เหมือนกับเป็นรถของเขาเองเลยถ้ายังไม่มั่นใจ
ใช่ครับ ไม่มีปล่อยเอาไว้แน่นอน
เขายังไม่ปล่อยรถออกไปแน่นอนเขาจะต้อง
ใช่ครับ ใช่
ดูก่อนเช็คก่อนพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เอาไปใช้ทันที
ใช่
นี่คือ AC Power ผมมั่นใจที่สุดครับ
Power สุดยอดครับ
คลิปนี้ อี พี นี้ผมกับพี่นุ้ยพี่ตุ้ยไปก่อนนะ
ครับ
จ้
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
า
คลิปหน้า อี พี หน้าครับ เจอกันใหม่จะเป็นใคร ท่านไหนที่มาใช้บริการกับที่ร้านเรา หรือจะเป็นลูกค้าท่านไหน
ครับ มาเลยครับเชิญได้เลยนะฮะ
เชิญนะจ๊ะ
นะครับ
นะมันเฟี้ยวฮ้อมากครับกับคลิปนี้ ขอบคุณคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
สุดยอดครับมาเลยครับ